วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้ จะขอสู้กับอันตราย ชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่าย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรัก สัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งโดยเมื่อวันจันทร์ที่ 15 กันยายนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินกลับมาประทับที่พระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินเพื่อทรงฟื้นฟูพระวรกาย หลังจากที่เสด็จประทับโรงพยาบาลศิริราชเพื่อทรงตรวจพระวรกายตามการถวายคำแนะนำของคณะแพทย์นะครับ พระสงฆ์นิกรต่างพร้อมใจกันถือธงชาติและธงภปร รับเสด็จเนืองแน่นตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินพร้อมกับเปล่งเสียงทรงพระเจริญเพื่อถวายความจงรักภักดี ทั้งสองพระองค์ได้ทรงโบกพระหัตถ์ และแย้มพระสรวล ซึ่งสร้างความปิติยินดีให้กับพระสงฆ์นิกรที่มารับเสด็จและประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่าเป็นล้นพ้นนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นถือเป็นสัปดาห์ที่ เป็นสัปดาห์แรกนะครับที่รัฐบาลและคณะรัฐมนตรีได้ทำงานในการบริหารประเทศอย่างเต็มรูปแบบ ภายหลังจากที่ได้แถลงนโยบายแก่สภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมทั้งได้แบ่งมอบงานให้กับรองนายกทั้ง 5 ท่านกำกับดูแลงานของกระทรวงต่างๆโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับผิดชอบงานด้านความมั่นคงกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบงานด้านเศรษฐกิจกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงคมนาคมกระทรวงพลังงานกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ท่านยงยุทธยุทธวงศ์รองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบงานด้านสังคมจิตวิทยา กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรับผิดชอบงานด้านการต่างประเทศและกิจการอื่นๆกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ท่านวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบงานด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม คือกระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานกระบวนการยุติธรรม ผมเองก็ได้มอบนโยบายให้กับผู้บริหารระดับสูงของส่วนราชการต่างๆไปแล้ว พวกเราทั้งหมดนั้นทั้งรัฐบาลข้าราชการพลเรือนตำรวจทหาร ก็จะปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มความสามารถนะครับในการขับเคลื่อนให้เป็นไปตามนโยบายดังกล่าวทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมโปร่งใสและเป็นธรรม เรื่องของการปฏิรูปเมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ทุกด้านนะครับได้ประชุมหารือกันวางแนวทางหลักเกณฑ์คัดเลือกสปช.แต่ละด้านไปแล้ว และในวันที่ 15 กันยายนจะมีการประชุมนัดที่ 2 เพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้ถูกเสนอชื่อเข้าสรรหา สภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับคาดว่าจะมีการประชุมอีก 2-3 ครั้งเพื่อจะคัดเลือกให้เหลือด้านละ 50 รายชื่อก่อนที่จะเสนอต่อคสช.ให้พิจารณาคัดเลือกในขั้นตอนสุดท้าย การสรรหาสพช.ประจำจังหวัดได้รับรายงานว่าขณะนี้ข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอการประชุมเพื่อคัดเลือกรายชื่อที่จะเสนอต่อคสช.จังหวัดละ 5 คนนะครับจากนั้นคสช.ก็จะคัดเลือกที่คณะกรรมการสรรหาเสนอมาด้านต่างๆทั้ง 11 ด้าน 550 คนและจากจังหวัดจังหวัดละ 5 คน 385 คนโดยจะคัดสรรให้ได้ผู้แทนผู้ที่มีความรู้ความสามารถจากทุกภาคส่วนนะครับและก็ทุกภาคของประเทศไทยจนเหลือ 250 คนซึ่งประกอบไปด้วยด้านต่างๆ 173 คนจากจังหวัด 77 คนจากนั้นสภาปฏิรูปแห่งชาติก็จะดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อขับเคลื่อนการปฏิรูปทั้ง 11 เรื่องต่อไปนะครับโดยจะต้องครอบคลุมในทุกเรื่อง เราจะต้องร่วมกันปฏิรูปประเทศสร้างประเทศให้มั่นคงต่อไป สำหรับสถานการณ์จากภาวะฝนตกในหลายพื้นที่ในห้วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมมีพื้นที่ประสบอุทกภัย 29 จังหวัดรวม 77 อำเภอ 204 ตำบล 826 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบเกือบ 20,000 ครัวเรือนปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายลงแล้ว 25 จังหวัดยังคงมีสถานการณ์อุทกภัย 4 จังหวัด 10 อำเภอ 45 ตำบล 241 หมู่บ้านอันได้แก่สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรและนครสวรรค์ซึ่งได้สั่งการให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายพลเรือนฝ่ายทหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง สำหรับสภาพอากาศในห้วงนี้ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับยังคงต้องระมัดระวังกันต่อไปซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดอุทกภัย วาตภัยดินถล่มและคลื่นลมแรง ขอเรียนว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องห่วงใย ได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ขอให้ประชาชนได้รับฟังข้อมูลทางด้านอากาศ นะครับด้วย เพื่อจะได้มีการระมัดระวังในทุกภาคส่วนนะครับ รวมทั้งได้สั่งการเน้นส่วนราชการที่มีหน้าที่ในการแจ้งเตือนไปแล้วนะครับให้แจ้งเตือนให้ทันเวลาเพื่อให้เกิดการป้องกันก่อนที่จะแก้ไขในภายหลังนะครับให้ประชาชนได้รับทราบแล้วก็ปลอดภัยนะครับหน่วยงานของรัฐจะต้องสามารถดำเนินการช่วยเหลือได้ทันท่วงที ในช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมานั้นได้มีการแจ้งเตือน 18 จังหวัดในพื้นที่ริมชายฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยได้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์นะครับก็ขอให้แจ้งเตือนมีการเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรือประมงเรือขนาดเล็กเรือท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องระมัดระวังอย่าให้มีการอุบัติเหตุทางน้ำโดยเด็ดขาดนะครับ เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2557 ผมได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยซึ่งได้นำส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องไปมากมายนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่าน พลเอกฉัตรชัยสารกินยะซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำดร.รอยนต์อธิบดีและอธิบดีกรมป้องกันไฟฝ่ายพลเรือนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงไปตรวจเยี่ยมและพบปัญหาต่างๆซึ่งได้รับการเสนอแนะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ประชาชนในพื้นที่นะครับได้เสนอแนวทางการบริหารจัดการน้ำมา4ข้อประกอบไปด้วยการเพิ่มแก้มลิงและพัฒนาพื้นที่แก้มลิงทบทวนเกณฑ์การผันน้ำในลุ่มน้ำยมและน่าน ระบบการรายงานสถานการณ์ฝนในทุกจังหวัดการขยายความจุลำน้ำโดยการขุดลอกนะครับซึ่งในสิ้นเดือนนี้จะมีการนำแผนการบริหารจัดการน้ำเข้าครม.เพื่อดำเนินการจัดสรรงบประมาณประจำ 2557 นะครับที่เหลือจากรัฐบาลที่แล้วประมาณ 10,000 ล้านบาทเศษมาช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำยมและอื่นๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นความเร่งด่วน มีอยู่3ข้อด้วยกันนะครับคือ 1 เร่งระบายน้ำจากแม่น้ำสายหลักลงสู่แก้มลิงให้ได้โดยเร็ว 2 ขุดลอกแม่น้ำเพื่อจะช่วยให้ระบายน้ำได้เร็วขึ้นแล้วก็เก็บกักน้ำไว้ได้ในท้องน้ำที่มีความลึกนะครับและได้มีการพูดคุยกับผู้ว่าสุโขทัยจะมีการขุดท่อเจาะช่องระบายน้ำบริเวณถนนหลายๆจุดซึ่งเป็นคันกั้นน้ำอยู่ในเวลานี้ 3. กรณีของการสร้างเขื่อนในลุ่มน้ำยมหรือลุ่มน้ำอื่นๆนั้นยังไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับจะต้องมีการพิจารณาพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะสามารถช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมได้มากน้อยเพียงใดแล้วมีประโยชน์ต่อประชาชนหรือไม่ประชาชน พอใจหรือไม่ด้วยนะครับอันนี้ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งไป พูดหรือไปคิดอะไรกันที่ในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นปัญหาในการแก้ปัญหาทั้งระบบต่อไป กรณีเกิดเหตุการณ์น่าสลดกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยและได้รับอันตรายจนกระทั่งเสียชีวิตที่เกาะเต่านั้นเรื่องนี้ผมถือว่าสร้างความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและชื่อเสียงของประเทศชาติเป็นอย่างมากได้สั่งการให้เร่งติดตามหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าผู้กระทำเป็นใครแต่อย่างไรก็ตามก็มีความคืบหน้ามาโดยตลอดนะครับได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเจ้าที่รัฐที่ดูแลความปลอดภัยตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆร่วมกับประชาชนอาสาสมัครต้องช่วยกันนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้มากกว่านี้เพราะว่ามีผลกระทบกับการท่องเที่ยวในประเทศแล้วในท้องถิ่นด้วยนะครับ ความคืบหน้าทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่การส่งเสริมการลงทุนและการตลาดการดำเนินการด้านเศรษฐกิจนั้นแบ่งเป็น3ระยะ ได้แก่ระยะเร่งด่วนต้องดำเนินการโดยทันทีระยะต่อไปต้องแก้ไขปัญหาพื้นฐานที่ค้างคาอยู่เป็นจำนวนมากและระยะยาวที่ต้องวางรากฐานเพื่อการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและเข้มแข็ง ในขณะนี้ได้กระตุ้นการลงทุนด้วยการเร่งพิจารณาโครงการลงทุนที่มีประสิทธิภาพ ที่นักลงทุนยื่นขออนุมัติส่งเสริมการลงทุนไว้แล้วให้เสร็จสิ้นโดยเร็วโดยสถิติการยื่นขอรับส่งเสริมการลงทุนของ BOI ในช่วง 8 เดือนของปี 2557 ตั้งแต่มกราคมถึงสิงหาคมมีโครงการยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนทั้งสิ้น 886 โครงการ เงินลงทุนรวมทั้งสิ้น 416,500 ล้านบาทนะครับมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วง 7 เดือนก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามพบว่าสถิติคำขอรับการส่งเสริมในช่วง 8 เดือนแรกของปี 2557 นั้นเป็นโครงการใหม่ที่ยังไม่เคยลงทุนในประเทศไทยจำนวน 458 โครงการหรือร้อยละ 52 ของจำนวนคำขอทั้งหมดซึ่งสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนรายใหม่เริ่มมีความมั่นใจเข้ามาลงทุนในไทยมากขึ้นนะครับ ด้านการปรับปรุงการให้บริการของรัฐแก่ประชาชนจากนโยบายของคสช.รัฐบาลในปัจจุบันในด้านการพัฒนาปรับปรุงการให้บริการของประชาชน ส่วนราชการต่างๆในลักษณะ One Stop Service มีคำแนะนำ ให้ความรู้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนโดยมีทั้งศูนย์ดำรงธรรม จัดตั้งโดยกระทรวงมหาดไทยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงต่างๆส่วนราชการต่างๆเป็นอย่างดีทำให้เกิดเป็นรูปธรรมในหลายจังหวัดหลายอำเภอต้องขอชื่นชมเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับขอบคุณมากๆอย่างไรก็ตามการให้การบริการประชาชนนั้นจะต้องพัฒนาต่อไปให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทราบว่ากระทรวงมหาดไทยได้กำหนด จัดทำโครงการฝึกอบรมเพิ่มทักษะเจ้าหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลการร้องทุกข์ผ่านระบบสารสนเทศและเจ้าหน้าที่ call center สายด่วน 1567 ในการให้บริการประชาชนของศูนย์ดำรงธรรมณศูนย์ฝึกอบรมบริษัท TOT จำกัดมหาชนฝึกอบรมให้แก่เจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจำนวน 200 คนก็คาดหวังว่าศูนย์ดำรงธรรมนั้นจะสามารถช่วยเหลือและบริการประชาชนได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ด้วยความพึงพอใจของประชาชนนะครับ ด้านการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวตามที่คสช.ได้จัดระเบียบในระยะแรกไว้แล้วนั้นตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาสรุปยอดรวมการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวปัจจุบันรวมจดทะเบียนทั้งสิ้น 1,088,306 คนนะครับแรงงานเป็นแรงงานต่างด้าว 1,024,686 คนผู้ติดตาม 63,620 คนจำนวนนายจ้าง 26,678 ราย สำหรับจังหวัดที่มีการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวมากที่สุด 3 อันดับได้แก่กรุงเทพมหานคร 232,119 คน ชลบุรี 76,330 คนและสมุทรสาคร 75,659 คน สำหรับประเภทกิจการที่จดทะเบียนแรงงานต่างด้าวมากที่สุด 3 อันดับได้แก่กิจการก่อสร้าง 451,564 คนเกษตรและปศุสัตว์ 29,024 คน และการให้บริการต่างๆ 27,631 คนนะครับ ด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมที่สำคัญปปง.ได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานธุรกรรมทางด้านการเงิน เพื่อเป็นการลดภาระและเพิ่มความรวดเร็วในการจัดส่งข้อมูลการทำธุรกรรมทางการเงินของสถาบันการเงินให้แก่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งขอให้ภาคธุรกิจธนาคารโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาคมธนาคารไทยกรุณาให้ความร่วมมือด้วยนะครับในการจัดทำหรือจัดส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมหากได้รับการร้องขอตามกฎหมายไปนะครับทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและความผิดเกี่ยวกับการทุจริตโดยกระทรวงยุติธรรมจะดำเนินการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินให้สอดคล้องกับมาตรการ ทางสากลนะครับให้เป็นมาตรฐาน การออกร่างกฎหมายว่าด้วยการพิสูจน์พยานหลักฐานทางการเงินและทางบัญชีให้เกิดความรวดเร็วต่อการสืบสวนค้นหาผู้กระทำความผิดของหน่วยงานที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ในคดีที่มีความซับซ้อนทั้งด้านเศรษฐกิจยาเสพติดการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งถือเป็นนโยบายหลักของคสช.และรัฐบาลนะครับ สำหรับการทำงานของรัฐบาลและคสช.ในระยะต่อไปนั้น มีความสำคัญมากนะครับกับประเทศของเราทั้งในด้านการบริหารราชการแผ่นดินการปฏิรูปการปรองดองสมานฉันท์ตามที่ผมได้เคยกล่าวไปแล้วหลายๆครั้ง สิ่งที่เราคาดหวังไว้สำคัญก็ได้แก่การลดความขัดแย้งอย่างยั่งยืนการสร้างความรักใคร่สามัคคีของคนในชาติการขจัดการทุจริตคอร์รัปชันในทุกมิติการปฏิรูปให้เกิดผลยั่งยืนในทุกด้าน การทำตามความคาดหวังและความเดือดร้อนของประชาชนทุกเรื่องให้ได้มากที่สุดการปลูกฝังค่านิยม 12 ประการ การปลูกฝังและสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การยกระดับรายได้ของประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมการเพิ่มคุณภาพชีวิตที่เท่าเทียม ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการเพิ่มความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านและประชาคมโลกด้วยความไว้วางใจซึ่งกันและกันลดความหวาดระแวงร่วมมือกันในทุกมิติด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรมนะครับ การสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างรัฐเอกชนประชาสังคมประชาชนโดยมีข้าราชการเป็นผู้ให้การสนับสนุนผู้ขับเคลื่อนเป็นข้าราชการที่ดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะต้องให้การบริการอย่างเต็มสติกำลังนะครับการขับเคลื่อนประเทศชาติในทุกมิตินั้นทั้ง3เสาหลักจะต้องมีความเข้มแข็งทัดเทียมนานาอารยประเทศนะครับเรามีทั้งวิกฤตและโอกาสเรามีทั้งเป็นหุ้นส่วนแล้วก็ต้องเป็นคู่แข่งขันทางการค้าด้วยนะครับต้องเร่งรัดในเรื่องนี้